สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาวดีอินแก้วค่ะ เลขที่ ห้า ชั้นม หกทับสิบค่ะ
ดิฉันนางสาววาสนา ด้วงแดง เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้น ม หกทับสิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์ ศรีสุขใส เลขที่ สิบเก้า หมู่ หกทับสิบค่ะ
ดิฉันนางสาวอิทธิพร จันทร์ขอนแก่น เลขที่ สามสิบห้า ม หกทับสิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวี ภู่สาย เลขที่ สี่สิบเอ็ด ชั้น ม หกทับสิบ ค่ะ
ค่ะ พวกเราได้จัดทำคลิปนี้มาเพื่อให้ความรู้ในหัวข้ออารยธรรมจีนในสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ
อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์จากหลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่ามีผู้คนอาศัยบนแผ่นดินจีนมาเป็นเวลานานกว่าหนึ่งล้านปีมาแล้ว ดังพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ คือมนุษย์หยวนโม่และมนุษย์ปักกิ่ง วัฒนธรรมหยางเฉา เป็นสังคมเกษตรยุคแรกของจีนเมื่อประมาณ เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อน ผู้คนปลูกข้าวฟ่าง เลี้ยงสัตว์ และทำเครื่องปั้นดินเผา ทาสี ใช้ชีวิตแบบชุมชนเล็ก ๆ ที่ยังเรียบง่าย ต่อมาวัฒนธรรมหลงซาน ราว ห้าพัน ถึง สี่พัน ปีก่อน ซึ่งพัฒนาก้าวหน้ากว่าเดิมมากทั้งด้านเทคโนโลยีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาสีดำเนื้อบางที่ประณีตขึ้นมา รวมถึงโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อน และมีชนชั้นชัดเจนขึ้น จนกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของการเกิดรัฐจีนโบราณในยุคต่อมา หลงซานเป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในระยะต่อมา ประมาณ ห้าพัน ถึง สี่พัน ปีที่ผ่านมา และมีการพัฒนาก้าวหน้ากว่าหยางเฉาอย่างชัดเจน ผู้คนในวัฒนธรรมนี้ยังคงทำเกษตรเช่นเดิม แต่มีเทคนิคและเครื่องมือที่ดีขึ้น แสดงให้เห็นถึงความรู้และการจัดการทรัพยากรที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เด่นที่สุดของหลงซานคือเครื่องปั้นดินเผาสีดำเนื้อบางมาก ซึ่งต้องใช้เทคนิคการขึ้นรูปและการเผาที่ละเอียดมากจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมนี้ นอกจากนี้สังคมหลงซานยังเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น ทั้งการเกิดชนชั้น การมีผู้นำ การสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นกำแพงเมือง และรูปแบบการจัดระเบียบชุมชนที่ชัดเจนกว่าเดิม ทำให้เห็นพัฒนาการจากชุมชนเรียบง่ายยุคหยางเฉา ไปสู่สังคมที่มีโครงสร้างที่มั่นคง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่การสร้างรัฐจีนโบราณในภายหลัง
ราชวงศ์ฉิน การปกครองจักรพรรดิรวมศูนย์อำนาจกฎหมายเข้มงวดสมัยราชวงศ์ฉิน ปกครองจีนช่วงพุทธศักราช สามร้อยยี่สิบสอง ถึง สามร้อยสี่สิบเก้า วัฒนธรรม ทำมาตรฐานอักษร เงินตรา และหน่วยวัดให้เหมือนกันทั่วประเทศ ศิลปะด้าน สถาปัตยกรรม เช่น กำแพงเมืองจีนและฐานดินเผา การสิ้นสุดประชาชนกบฏเพราะถูกกดขี่ทำให้ราชวงศ์ล่มสลายและเข้าสู่ช่วงราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ฮั่นการปกครองปกครองแบบจักรพรรดิแต่ผ่อนปรนกว่าใช้ขงจื๊อเป็นหลัก สมัยราชวงศ์ฮั่น พุทธศักราช สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง เจ็ดร้อยหกสิบสาม วัฒนธรรมขงจื๊อรุ่งเรืองและการศึกษา การสอบเข้ารับราชการเริ่มชัดขึ้น ศิลปะงานปั้น ภาพเขียน และเครื่องเงินเครื่องเขิน การสิ้นสุดอำนาจอ่อนแอกบฏและการแย่งอำนาจทำให้แตกเป็นสามก๊ก ยุคสามก๊กเกิดจากการคานอำนาจของสามก๊กได้แก่ วุย ซู และอู่ เริ่มราวคริสตศักราช สองร้อยยี่สิบ เป็นช่วงแย่งชิงอำนาจกันเป็นใหญ่ ไม่ถือเป็นราชวงศ์เพราะไม่มีผู้สืบเชื้อสายฮั่นโดยชอบธรรม จึงเรียกว่าสมัยสามก๊กไม่ใช่ราชวงศ์ สิ้นสุดเมื่อถูกรวมอำนาจอีกครั้งภายในภายใต้ราชวงศ์ซุย
ราชวงศ์สุย ราชวงศ์สุยเป็นยุคที่ทำให้จีนกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวหลังจากเกิดความแตกแยกยาวนาน ผู้ก่อตั้งคือ สุยเหวินตี้ ที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูประเทศ เขาดำเนินโครงการใหญ่ทั่วแผ่นดิน ทั้งการสร้างถนน พระราชวัง ระบบชลประทาน และคลองหลวง ที่เชื่อมต่อระหว่างจีนเหนือและจีนใต้ ทำให้การค้าและการคมนาคมเจริญขึ้นมาก ศิลปะพุทธศาสนาก็ฟื้นเฟื่องฟู พร้อมมีผลงานทางวิศวกรรมเด่นเช่นสะพานเจ้าโจ้ แต่มีโครงการเหล่านี้ใช้แรงงานอย่างหนัก ทำให้ประชาชนเดือดร้อนจนกลายเป็นการลุกฮือ นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์สุย การปกครองของราชวงศ์สุยรวมจีนให้เป็นหนึ่งเดียวและสร้างระบบบริหารส่วนกลางให้มั่นคง ปรับปรุงระบบสอนคัดเลือกขุนนาง แบ่งที่ดินแดนแบบระบบเฉลี่ยที่ดินเพื่อให้ประชาชนพอกิน ใช้กฎหมายเข้มงวดและควบคุมแรงงานจำนวนมากในโครงการของรัฐ ราชวงศ์ถังซึ่งก่อตั้งโดยหลี่หยวน เป็นยุคทองของจีน รุ่งเรืองทั้งวรรณกรรม ศาสนา ศิลปะ และการพิมพ์ มีกวีเอกอย่างลี่ไปและตู่ฟู่ ศาสนาเปิดกว้างมาก พุทธ เต่า ขงจื๊อ รวมถึงศาสนาต่างชาติเข้ามาเผยแพร่ได้อย่างเสรี งานศิลปะเช่น ภาพเขียนตุงตุนหวง และสถาปัตยกรรมอย่างตำหนักหัวชิง มีชื่อเสียงบุคคลสำคัญคือ บู่เช็กเทียน จักรพรรดิเพียงหนึ่งเดียวของจีน ช่วงปลายราชวงศ์เกิดศึกภายใน และการรุกรานจากภายนอกทำให้จีนแตกแยกเป็นรัฐๆ และราชวงศ์ถังก็สิ้นสุดลง การปกครองของราชวงศ์ถัง ระบบรวมศูนย์ที่มีประสิทธิภาพใช้กฎหมายทั่ง ซึ่งเป็นกฎหมายแบบอย่างในยุคหลัง พัฒนาระบบสอบจอหวน ให้เป็นมาตรฐานในการสอบคัดเลือกขุนนางทั่วประเทศ แบ่งพื้นที่ปกครองเป็นมณฑลและเขตการปกครองอย่างเป็นระบบ เปิดประเทศทำการค้าขายสายไหมและมีทูตกับหลายชาติ ส่งเสริมเสรีทางศาสนา ทำให้วัฒนธรรมผสมผสานและรุ่งเรือง
ราชวงศ์ซ่องหรือซ้ง ผู้ก่อตั้งคือจักรพรรดิไถจื้อ ศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองไคเฟิง มณฑลเหอหนัน เรียกราชวงศ์ซ่องเหนือ ต่อมาย้ายไปตั้งเมืองหลวงใหม่ทางภาคใต้ที่เมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง เรียกราชวงศ์ซ่องใต้ ยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจเจริญสูงสุด ลัทธิขงจื๊อเริ่มปรากฏขึ้น วัฒนธรรมที่สำคัญ ฟื้นฟูลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า ประเพณีรัดเท้าสตรี ประดิษฐ์เข็มทิศ ดินระเบิด เครื่องปั้นดินเผาได้รับการยกย่องว่าสวยงาม ศิลปะที่โดดเด่นคือการทำเครื่องเคลือบซึ่งพัฒนาได้สมบูรณ์และสวยงามมากๆ เป็นสมัยที่การวาดภาพเจริญสูง ภาพที่นิยมกันคือต้นสน ภูเขา น้ำตก ลำธาร การทำเครื่องลายคราม สีขาว สีน้ำเงิน มีการทอผ้าไหมที่ประดับลวดลายลงบนผืนผ้า การปกครอง ราชวงศ์ซ่องปกครองด้วยกษัตริย์ เน้นขุนนาง พลเรือน และระบบสอบจองหวน เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง สิ้นสุด ราชวงศ์ซ่องล้มละลายในปี คศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เนื่องจากถูกกองทัพมองโกลโจมตีจนพ่ายแพ้ทำให้เชื้อพระวงศ์องค์สุดท้ายสิ้นพระชนม์ ถือเป็นการสิ้นสุดยุคเริ่มต้นของราชวงศ์หยวนที่ปกครองโดยชาวมองโกล ราชวงศ์หยวน การก่อตั้งราชวงศ์หยวนสถาปนาโดยชนชาติมองโกล ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนกลุ่มน้อยยึดครองจีนได้ทั้งแผ่นดิน ราชวงศ์หยวนมีขอบเขตการปกครองที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ครอบคลุมไปถึงเอเชียตะวันตก การปกครองราชวงศ์หยวนมีอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี มีฮ่องเต้ สิบเอ็ด พระองค์ การปกครองมีความเข้มแข็ง แต่มีปัญหาเรื่องการแบ่งแยกชนชั้น และการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม โดยมีการขูดรีดและกดขี่ชาวฮั่นอย่างหนัก ผลงานและความสำเร็จ ผลงานสำคัญที่สุดคือการสร้างอาณาจักรที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน การปกครองพื้นที่ขนาดใหญ่นี้ช่วยอำนวยความสะดวกในการค้าขายและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างตะวันออกกับตะวันตก การล่มสลาย ราชวงศ์หยวนล่มสลายเร็วเนื่องจากความแบ่งแยกชนชั้น ความฟุ้งเฟ้อ การขูดรีด และการกดขี่ชาวฮั่นอย่างรุนแรง ซึ่งความผิดพลาดนี้ได้กลายเป็นอุทาหรณ์ให้ชนชั้นปกครองของราชวงศ์ชิงในยุคต่อมา
ราชวงศ์หมิง การก่อตั้ง ราชวงศ์หมิงสถาปนาขึ้นโดยชนชาติฮั่น ภายใต้กองทัพ จูหยวนจาง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ขับไล่มองโกลออกจากแผ่นดินจีน และตั้งอิ่งเทียนฝูขึ้นเป็นราชธานี ก่อนจะรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของชนชาติฮั่นอีกครั้ง การปกครอง ฮ่องเต้หงอู่ได้ปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ โดยการยกเลิกตำแหน่งเสนาบดี เพื่อรวบรวมอำนาจทั้งหมดไว้ที่ส่วนกลาง พร้อมทั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเก่าแก่ของจีน และลงโทษขุนนางที่ทุจริตอย่างเด็ดขาด ความโดดเด่นที่สุดของราชวงศ์หมิงคือ เครื่องเคลือบและเครื่องลายครามที่มีชื่อเสียงระดับโลก รวมถึงการสร้างพระราชวังกรุงปักกิ่ง และเริ่มมีการติดต่อกับชาวตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ สิบหก สิ้นสุดราชวงศ์เกิดในช่วงปลาย เกิดปัญหาภายในจากการที่กษัตริย์ไว้วางใจขันทีมากเกินไป จนกลายเป็นการบริหารล้มเหลวและเกิดกบฏหลายครั้งควบคู่ไปกับการรุกรานของญี่ปุ่น และอนารยชนสุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ กองทัพแมนจูได้ถือโอกาสเข้ายึดกรุงปักกิ่ง และสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้นแทน ราชวงศ์ชิง ก่อตั้งราชวงศ์ชิงโดยชนชาติแมนจู ซึ่งเข้าปกครองแทนราชวงศ์ชิง และราชวงศ์สุดท้ายของจีนก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ราชวงศ์ชิงยังคงใช้ระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้มีการบังคับใช้มาตรการทางวัฒนธรรม เช่น การบังคับให้ผู้ชายไว้ผมเปีย เพื่อแสดงความสวามิภักดิ์ต่อผู้ปกครอง ราชวงศ์ชิงมีความโดดเด่นในการทำพจนานุกรมคังซี การขยายพื้นที่ของจีน การทำเครื่องเคลือบ การแกะสลักหยก และการสร้างพระราชวังฤดูการสร้างพระราชวังฤดูร้อนของพระนางสูสีไทเฮา นอกจากนี้ยังมีการกำหนดให้กวางโจวเป็นเมืองท่าเดียวที่ติดต่อกับต่างชาติ การสิ้นสุดราชวงศ์เกิดหลังยุคเฉียนหลง ราชวงศ์ชิงเริ่มเสื่อมลง เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ และการเข้ามาคุกคามของชาติตะวันตกที่นำไปสู่สงครามฝิ่น และสนธิสัญญานานกิงอันอัปยศ แม้จะมีความพยายามปฏิรูป เช่น ปฏิรูปร้อยวัน แต่ก็ถูกต่อต้านโดยพระนางสูสีไทเฮา ก่อนที่ราชวงศ์ชิงจะถูกโค่นลง จีนมีการปฏิรูปการปกครองเป็นแบบกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่เกิดความไม่พอใจจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติสิบสิบ ในวันที่ สิบ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่นำโดยซุนยัตเซน ได้เข้ายึดอำนาจสำเร็จ ทำให้จักรพรรดิปูยีสละราชสมบัติในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และสิ้นสุดราชวงศ์ชิง เข้าสู่ระบอบสาธารณรัฐ